สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง jujutsu kaisen หรือว่ามหาเวทผนึกมารและสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตแล้วก็คุยกันหลังอ่านมังงะมหาเวทผนึกมารในตอนที่ 255 นะครับซึ่งตอนนี้มิเกลก็ได้เข้าร่วมการต่อสู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างโดยตอนนี้ก็จะเปิดมาที่มิเกลแล้วก็ลาลูนะครับผมซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่อยู่ในทีมของเกโทซุงรุในภาคศูนย์ซึ่งเขาก็ได้มาร่วมต่อสู้ในครั้งนี้ด้วยนั่นเองนะครับก็ได้ช่วยคุซาคาเบะกับอุยอุยออกมาจากเงื้อมมือของสุคุนะได้ซึ่งสุคุนะที่ได้เห็น2คนนี้ก็ได้มีการคิดกับตัวเองนะครับว่าที่ช่วยเจ้าหนูเคลื่อนย้ายมวลสารไว้คืออาคมของเจ้าพวกนี้เสียนะแล้วภาพเหตุการณ์ก็ได้ตัดย้อนกลับไปยังอดีตนะครับผมก่อนการออกมาสู้กับสุคุนะซึ่งตอนนี้ยูตะก็ได้มาขอร้องมิเกลนะครับให้มิเกลเนี่ยออกมาร่วมต่อสู้ด้วยแต่ว่ามิเกลก็ได้ปฏิเสธนะครับมิเกลบอกว่าคู่ต่อสู้ที่โกโจซาโตรุอาจจะแพ้เนี่ยนะบ้าบอหรือเปล่าจะให้ฉันออกไปสู้เนี่ยไอ้นั่นมันเป็นตัวประหลาดที่มันแบบเกินเบอร์ไปแล้วฉันไม่ไหวหรอกซึ่งลาลูก็ได้มากับยูตะด้วยนะครับก็ได้มาช่วยยูตะขอร้องมิเกลว่านายเนี่ยก็แค่มาช่วยปิด job ไอ้ตัวปีศาจเกินเบอร์อะไรนั่นในจังหวะที่มันอ่อนแอที่สุดแค่นั้นเองยูตะได้มีการพูดต่อขึ้นมานะครับว่ามีการคาดการณ์ว่าการหลอมรวมเทนเกนกับประชาชนญี่ปุ่นเนี่ยรู้สึกว่ามันจะไม่ได้หยุดแค่ในประเทศญี่ปุ่นนะครับอาจจะไปถึงประเทศของคุณเลยก็ได้มิเกลก็เลยได้บอกว่าบอกตามตรงนะต่อให้มีก็อดซิลล่าโผล่มาประเทศของฉันเนี่ยฉันยังรู้สึกอุ่นใจมากกว่าให้สุคุนะโผล่ไปซะอีกฉันเหรอเป็นงงทำไมคนญี่ปุ่นอย่างพวกนายเนี่ยถึงชอบคิดว่าคนดำมีนิสัยร่าเริงเป็นไอ้พวกที่ฆ่าไม่ตายกันนะเอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้พี่น้องบ้านฉันโดนเข้าใจผิดอีกฉันเนี่ยขอปฏิเสธละกันและอีกอย่างนะถ้าเกิดว่าจะมาขอร้องกันทำไมไม่ให้โกโจซาโตรุมาคุกเข่าขอร้องฉันล่ะคนญี่ปุ่นเนี่ยเข่งเรื่องมารยาทกันไม่ใช่เหรอโยตะก็เลยบอกว่างั้นให้ผมคุกเข่าขอร้องแทนได้ไหมครับซึ่งลาลูก็ได้บอกกับโยตะนะครับว่าโยตะจังเดี๋ยวฉันเนี่ยขอคุยกับมิเกลแบบเป็นการส่วนตัวหน่อยแล้วกันนะนายออกไปก่อนซึ่งมิเกลก็ได้ถามลาลูว่าลาลูนายตัดสินใจว่าไงลาลูก็เลยได้บอกว่าก็เหมือนกับนายนั่นแหละฉันเนี่ยก็แค่อยากให้ซุงุรุได้ขึ้นไปถึงบัลลังก์ราชามิเกลเลยบอกว่าใช่เลยที่ฉันออหอหมกจนมาถึงตอนนี้เนี่ยก็เป็นเพราะอีกฝ่ายคือเกโทส่วนความรับผิดชอบที่ต้องทำเพื่อแลกกับการไม่ถูกเอาผิดในเหตุการณ์ชินจูกุเนี่ยฉันก็เคลียร์จบเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ที่ได้รับยูตะมาดูแลจึงเท่ากับว่าตอนนี้ฉันไม่มีความจำเป็นที่ต้องเกี่ยวข้องอะไรกับประเทศนี้แล้วซึ่งลาลูที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้บอกกับมิเกลนะครับว่าทั้งนายทั้งฉันมิมิโกะนานาโกะมานามิแล้วก็โทชิฮิสะด้วยทุกคนเนี่ยต่างก็ชื่นชมเกโทซุงุรุกันทั้งนั้นมิเกลก็เลยได้ถามว่าเรื่องชิบุย่าสินะอย่าบอกนะว่านายเนี่ยคิดจะล้างแค้นหรือว่านายต้องการแค่อยากจะชิงร่างของเกโทกลับมาจากเคนจาคุลาลูเลยบอกว่าเปล่าหรอกฉันแค่จะบอกว่าพวกเราเนี่ยควรร่วมหัวจมท้ายกันให้ถึงที่สุดจับมือกันสู้พอถึงเวลาลาลับกันบนสวรรค์เนี่ยก็หันมาบอกอีกฝ่ายว่ารักษาตัวดีๆนะ feel ประมาณแบบว่าไปไหว้สุสานแล้วก็แวะกินข้าวกันก่อนโบกมือลาแล้วก็พร้อมพูดว่าไว้เจอกันใหม่นะมิเกลเลยบอกว่าอย่างพวกเราเนี่ยน่าจะตกนรกมากกว่านะมิเกลบอกว่าฉันมีเงื่อนไข ไอเรื่องดาน่าสุ่ม4สุ่ม5เข้าไปสู้กับสุคุนะที่มันสามารถใช้อาณาเขตได้เนี่ยมีหวังก็ตายสถานเดียวเงื่อนไขของฉันเนี่ยก็คือพวกเราจะออกโรงก็ต่อเมื่อโกโจซาโตรุกับโอคุสึยูตะพ่ายแพ้และสุคุนะไม่สามารถใช้อาณาเขตได้ลาลูเลยถามว่าพวกเรางั้นเหรอหมายถึงฉันด้วยเหรอมิเกลเลยบอกว่ายังไงยิ่งมีพวกเยอะเนี่ยมันก็ย่อมดีกว่าไม่ใช่เหรอจริงไหมแล้วภาพเหตุการณ์ก็ได้ตัดมาที่สถานการณ์ในปัจจุบันนะครับซึ่งตอนนี้มิเกลที่ได้มองสุคุนะเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าโอ้สามารถผนึกอาณาเขตได้จริงด้วยเว้ยเป็นของฝากก่อนตายติดตัวของโกโจที่ไม่เสียเปล่าเลยลาลูเลยบอกว่าเดี๋ยวเสต้องบอกว่าเป็นของฝากที่เขาเนี่ยทิ้งเอาไว้ให้ต่างหากอาคมย้อนกลับเนี่ยก็แผ่วลงไปเยอะจากเดิมทีที่มี4แขนตอนนี้ไม่เหลือแขนซ้ายข้างล่างแล้วส่วนแขนขวาข้างล่างเนี่ยก็ไม่อยู่ในสภาพที่สามารถต่อสู้ได้และเหนือสิ่งอื่นใดเลยคือตอนนี้หัวใจของสุคุนะยังคงฟื้นฟูไม่เต็มร้อยและตอนนี้มิเกลกับลาลูเนี่ยก็ได้เข้าไปสู้กับสุคุนะนะครับโดยลาลูก็เข้าไปก่อนโดยการใช้อาคมของเขานะครับผมซึ่งเป็นมือยักษ์โจมตีอัดสุคุนะเข้ากับกำแพงและจากนั้นมิเกลก็ได้เข้ามาตามนะครับแต่สุคุนะก็ได้ทำการใช้ท่าฟันโจมตีใส่มิเกลแบบรัวๆแต่ว่ามิเกลก็สามารถหลบท่าฟันของสุคุนะได้หมดได้มีการอธิบายอาคมของลาลูนะครับซึ่งอาคมของลาลูมีชื่อว่า Hard Catch มันเป็นอาคมที่จะสามารถคว้าจับเป้าอาคมของคู่ต่อสู้ได้ต่อให้มือที่มันสมมุติขึ้นมาของลาลูที่สร้างขึ้นมาถูกทำลายไปลาลูก็สามารถสร้างมันขึ้นมาใหม่ได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าความเสียหายจากการถูกทำลาย1ใน10เนี่ยจะถูกสะท้อนกลับมาที่ตัวร่างแม่อย่างลาลูซึ่งสุคุนะบอกว่ามันเป็นอาคมที่ดูไม่ค่อยน่าสนใจแล้วก็ไม่น่าดึงดูดนะครับผมต่างจากอาคมของมิเกลที่ดูน่าสนใจมากกว่าซึ่งอาคมของมิเกลมีชื่อว่าฮากูลาน่าเป็นอาคมที่จะใช้จังหวะดนตรีที่ฝังอยู่ในกายเนื้อเนี่ยช่วยดีดคำสาปให้ถอยห่างออกไปแล้วเพิ่มพูนทักษะทางกายภาพของตัวมิเกลให้เพิ่มสูงขึ้นอย่างทะยานก็คืออย่างที่เราเห็นไปเมื่อกี้นะครับที่มิเกลสามารถหลบการโจมตีของสุคุนะได้ทุกการโจมตีก็มาจากอาคมของเขานะครับที่เหมือนช่วยทำให้เขาเนี่ยดีดพลังอาคมออกห่างจากตัวเองตัดย้อนอดีตกลับมานะครับซึ่งตอนนี้โกโจเนี่ยก็ได้มาพูดถึงอาคมของมิเกลให้โยตะฟังนะครับว่าอาคมของมิเกลเนี่ยมันก็คล้ายๆกับการเพิ่มแล้วก็ลดสถานะทั้งของตัวเองแล้วก็ของคู่ต่อสู้โดยที่ไม่จำเป็นต้องกางอาณาเขตถึงแม้จะฟังดูสะดวกแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรที่ดูน่ากลัวสักเท่าไหร่หรอกนะซึ่งมิเกลก็เลยถามโกโจว่าเฮ้ยนายมองอาคมของฉันออกได้ยังไงเนี่ยโกโจเลยบอกว่าแม้แค่ดูเนี่ยก็พอจะรู้แล้วล่ะแล้วพออย่างนี้จุดที่น่ากลัวของมิเกลเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่กายเนื้ออย่างที่รู้กันว่า 99.9% ของผู้ใช้คุณไสยเป็นชาวญี่ปุ่นเชื่อสิว่าถ้าเกิดว่านายที่มีโครงสร้างกล้ามเนื้อที่แบบไม่ค่อยหาได้ในคนญี่ปุ่นเสริมแกร่งกล้ามเนื้อด้วยพลังไสยเวทพวกคนญี่ปุ่นเนี่ยคงผวากันน่าดูมิเกลที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยได้บอกโกโจนะครับว่าอย่ามาแบ่งแยกเสร็จสับอะไรเองสิวะคนตำไม่ใช่ทุกคนนะเว้ยที่จะร่างกายแข็งแกร่งแล้วก็เก่งเรื่องกีฬาอะไรแบบนั้นอ่ะคนตำที่ร่างกายอ่อนแอไม่ออกกำลังกายเนี่ยมันก็มีอยู่ถมเถไป และที่ฉันพิเศษกว่าคนอื่นเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าฉันเป็นคนดำแต่ว่าเพราะฉันคือฉันเองมิเกลโกโจที่ได้ฟังแบบนั้นก็เลยกับขอโทษนะครับผมที่เขาอาจจะพูดเหมือนดูถูกมิเกลไปโดยไม่รู้ตัว ซึ่งยูตะก็ได้ถามโกโจนะครับว่าที่บอกว่าผวาเมื่อกี้เนี่ยครับไม่เว้นแม้แต่ตัวอาจารย์โกโจเองเลยเหรอครับโกโจเลยบอกว่านั่นสินะอันนี้สื่อไม่สื่อเนี่ยถือว่าเป็นอีกเรื่องแต่กรณีที่ผมกับมิเกลซัดกันด้วยพลังทักษะทางกายภาพที่ผ่านมาเสริมแก่งอาคมเนี่ยโดยไม่มีอาณาเขตกั้นถ้าเกิดว่าเป็นการเคลื่อนไหวแบบแนวเส้นเนี่ยผมคงชนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นการเคลื่อนไหวแบบแนวจุดเนี่ยบางทีผมอาจจะแพ้เขาก็ได้และตอนนี้ภาพเหตุการณ์ก็ได้ตัดมายังปัจจุบันนะครับซึ่งมิเกลก็ได้จับมือของสุคุนะทางออกนะครับแล้วก็ได้ต่อยเข้าท้องใส่สุคุนะแบบเต็มๆและจากนั้นด้านหลังของสุคุนะก็ได้มีการโจมตีท่าเจาะโลหิตมาจากโจโซนะครับซึ่งตอนนี้โจโซก็ได้กลับเข้ามาร่วมการต่อสู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและนอกจากโจโซจะกลับเข้ามาร่วมแล้วยูจิของเราก็ได้กลับมามีบทอีกครั้งหนึ่งนะครับผมได้กลับมาทุบใส่สุคุนะในระยะประชิดซึ่งสุคุนะที่เห็นยูจิเนี่ยก็ถึงกับถามนะครับว่าแกเนี่ยยังอยู่อีกเหรอวะแล้วก็ได้มีคำอธิบายขึ้นมานะครับว่าท่าสะบั้นผ่าโลกาของสุคุนะมันอยู่ในข่ายของการขยายเป้าอาคมนะครับซึ่งจำเป็นต้องทำการประสานอินแบบเดียวกับการเหมือนแสดงอาณาเขตออกมาแต่เนื่องจากในตอนที่สุคุนะสู้กับโกโจเนี่ยสุคุนะเหลือเพียงแขนเดียวใช่ไหมครับก่อนจะใช้ท่าผ่าโลกาสุคุนะจึงต้องทำพันธสัญญาบางอย่างนะครับเพื่อทำให้เขาเนี่ยสามารถใช้ท่าผ่าโลกาได้โดยไม่จำเป็นต้องผสานอินซึ่งเงื่อนไขที่ว่าก็เลยเป็นเหตุผลนะครับที่สุคุนะในปัจจุบันต้องทำการผสานอินแล้วก็ท่องคาถาไปด้วยรวมถึงต้องกำหนดทิศทางของอาคมด้วยนะครับก่อนจะใช้ท่าผ่าโลกาถึงจะสามารถใช้งานมันได้แล้วภาพตอนนี้เราก็ได้เห็นแขนข้างซ้ายของสุคุนะที่เป็นแขนบนนะครับถูกตัดขาดไปอีกหนึ่งแขนเท่ากับว่าตอนนี้สุคุนะเนี่ยเหลือเพียงแขนขวาด้านบนนะครับที่สามารถใช้งานได้แบบปกติส่วนแขนขวาด้านล่างเนี่ยก็บาดเจ็บสาหัสยังไม่สามารถรักษาฟื้นฟูกลับมาได้แล้วคนที่เข้ามาตัดแขนขวาด้านบนของสุคุนะเมื่อกี้นะครับก็คือเซนอิงมากินั่นเองนะครับซึ่งสุคุนะที่เห็นมากิเนี่ยก็ตกใจอยู่นะครับว่าโดนประกายทมิฬของเขาไปเต็มๆเนี่ยแต่ว่ากลับสามารถมาต่อสู้ได้อีกครั้งซึ่งยูจิที่เห็นแบบนั้นก็เลยคิดว่าตอนนี้สุคุนะไม่เหลือแขนข้างซ้ายแล้วนะครับผมเหลือแค่แขนข้างขวาดังนั้นสุคุนะไม่น่าจะสามารถทำการผสานอินได้แล้วส่วนอาคมย้อนกลับของสุคุนะจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการทำงานยูจิเลยคิดว่าชนะได้แน่ทุกอย่างเนี่ยเริ่มลงล็อกแล้วทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันจนทำให้มาถึงจุดนี้ได้สำเร็จแต่ทว่าในตอนนั้นเองสุคุนะก็ได้ทำการใช้ท่าประกายแสงสีดำนะครับผมหรือว่าโคคุเซนโจมตีเข้าใส่ลาลูไปแบบเต็มๆนะครับแล้วก็ได้มีคำอธิบายขึ้นมาว่าโกโจซาโตรุเนี่ยเคยกู้คืนแล้วก็รีดเร้นอาคมย้อนกลับที่แห้งเหือกของตัวเองให้กลับมาด้วยประกายแสงสีดำรอบที่2นะครับและตอนนี้ดูเหมือนว่าราชาสุคุนะก็กำลังทำแบบนั้นเช่นกันแล้วก็เป็นอันจบไปนะครับสำหรับมหาเวทผนึกมารในตอนที่ 255 ซึ่งในตอนนี้ยูจิมากิแล้วก็โจโซเนี่ยก็ได้เข้ามาร่วมการต่อสู้อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนแรกคิดว่ามากิไม่น่าจะกลับมาได้แล้วหรือเปล่าเพราะว่าก็โดนโจมตีไปหนักแต่ว่าก็กลับมาได้นะครับและสภาพร่างกายเนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่เป็นอะไรมากส่วนสุคุนะของเราก็กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่พลังไสยเวทแห้งเหือดแบบสุดๆนะครับถึงกับต้องใช้วิธีกู้คืนพลังไสยเวทโดยการใช้โคคุเซนเป็นครั้งที่2นะครับเพื่อเรียกเอาพลังเนี่ยกลับมาซึ่งถ้าเกิดว่าพลังของสุคุนะมันกลับมาไม่ทันเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสของทางฝั่งนักคุณไสยเหมือนกันนะครับที่ยูจิมั่นใจว่าทุกอย่างมันเริ่มลงล็อกแล้วถ้าเกิดเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยฝ่ายของนักคุณไสยจะเป็นฝั่งชนะแน่ๆก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปนะครับผมว่าสุคุนะที่จนมุมถึงขนาดนี้แล้วสุคุนะเขาจะเริ่มเอาจริงตอนไหนนั่นเองนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ